อยู่เว้ยอยู่เว้ย
อุ้ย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  อุ้ย เก็บดีครับตัวเนี้ย
เก็บดีครับ <laughs> เก็บดีครับ
นี่มาแล้วนะจ๊ะนี่
เดี๋ยวแคปให้ ฟืบ
นี่ไม่ได้วัดอะไรเนี่ย ยกสะบัดคันขึ้นมาเฉยเนี่ย
เฮ้ยปลาหางคู่ด้วยว่ะ ไงล่ะ ไม่ธรรมดา
เอางูนี่หว่า
เอ้าลอกกันหมดแล้ว
เดี๋ยว
สุดยอด
สวัสดีครับ
ดีครับ
เอานี่เดินมาดูปลาเหรอเนี่ย
แหม
นี่ไอ้ก๊อฟ
ขอบคุณครับ
รอดแล้ว
รอดแล้ว
คือเมื่อกี้เรียกบังครับบังครับ
ก็อยู่ใกล้กล้องมันจะตัวใหญ่นะ
<laughs> แล้วถอยห่าง
แล้วอยู่ไกลๆปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหน
<laughs> ปลาอยู่ไหน
ตายรอดแล้วนะ
ครับ
ตัวแรกเดี๋ยวรู้เลยใช่ปะ
รู้แล้วผมหลุดไปแล้วตะเกียบตัวแรก
โอ้โห จริงน่ะจะเรียกบังมานี่มันก็ต้องแบบว่า
อีกนิดเดียว นะต้องมีอะไรพิเศษหน่อย
ต้องซ้อมมาให้ปึ๊กก่อนนะ <laughs> นะโอ้โหโม้เลยกูได้
<laughs> จัดไป <laughs>
โอ้โหนี่พวกเดียวกันเลยนะ
ข้อเดียวกันเลย
เฮ้ยรอดแล้วล่ะ
รอแล้วรอแล้ว
โอ้สบายแล้ว
นี่นะครับปลาครับเนี่ยครับปลา เห็นหรือเปล่า แดดไม่มีเนี่ยอบเลย
แต่มันอบอ่ะ
เฮ้ย
ดูเหยื่อดิดูเหยื่ออยู่ป่ะ เหยื่อคาปากอยู่ป่ะ
เอ้า
เหยื่อสีขาวมีป่ะดูดิ มีเหยื่อสีขาวอยู่ป่ะ
ไอ้เหี้ยเล็บไม่มีกู
หรือว่ามันคายไปแล้วมั้งถุยไปแล้วมั้ง
เมื่อกี้ตัวนี้อ่ะ
คนละตัวเปล่า
กัด3 ที
สองที่อ่ะ
ไอ้กว่า
แล้วก็ว่าดี เอาเหยื่อไว้ผมเนี่ย
นี่มาแล้วนะจ๊ะนี่
เดี๋ยวแคปให้ ฟืบ
นี่ไม่ได้วัดอะไรเนี่ย ยกสะบัดคันขึ้นมาเฉยเนี่ย
เฮ้ยปลาหางคู่ด้วยว่ะ ไงล่ะ
เฮ้ย
ไม่ธรรมดา
เอางูนี่หว่าสู้ไอ้อัน
อันเก่าอ่ะ
ถักสี่อ่ะที่
อันนี้ถัก8
ไม่ใช่
กัดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเช็คให้
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวเช็คให้เฮ้ย
อยู่วะวะ
เฮ้ย
อยู่เว้ยอยู่เว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เก็บดีครับตัวเนี้ย
เก็บดีครับ <laughs> เก็บดีครับ
ตีตั้งนานไม่แดก
โอ้ถ้าผมแกล้งนาน้ำไม่ได้หรอกบอกเลย
เรียบร้อยอาจารย์
รอด
ถ่ายรูปไว้หน่อยครับ
เฮ้ยไม่นับนะ
สวัสดีครับ
ปลาที่ได้เมื่อเช้าไม่นับนะ
นานาสายตก โอ้โหบางไม่นับด้วยเหรอปลาเช้า
เอาเรามาเริ่มต้นคลองใหม่นะเริ่มต้นคลองใหม่พร้อมกัน
อ่ะได้ โอ เค ก็มาอยู่กันที่คลองเขาเรียกผมเพิ่งรู้นะว่าเนี่ยคลองบ้านม้าแต่อยู่หมู่บ้านนักกีฬา
ปลาเมื่อเช้าไม่นับนะเพราะว่าไม่ได้จากนับจากนี่ไปเนี่ยคือถือว่าแห้วนะ
ก็มากับบางฟานนะครับ ก๊อฟนะเจ นาตาล
สวัสดีครับ
แล้วก็เจมส์ หมดคลอง ก็เดี๋ยวมาเจอกันครับว่าวันนี้พวกเราจะมีแต้มกันกี่ตัวโอเคครับ เจอกัน ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ คันลิโต้คาริตะ 3-8 ก็เบิกใหม่มาใหม่เลย ลอกก็ยังเป็น Alpha Air TW นะครับผม <coughs> สาย Duraking Hexa 0.8 แล้วก็สายหน้า Duraking นะครับ 15 ปอนด์ครับ Illusion ตะกัว ของพิต้า Fishing Lure หรือแบรนด์ Spinner Lure ครับแล้วก็เหยื่ออีซิวตะหวาน เล่นสีขาวก่อน เอ้า บางรอดแล้วครับ <laughs> บางรอดแล้วครับ
ยังถ้าอยู่ใกล้กล้องจะตัวใหญ่นะ
<laughs> เอาแล้วถอยห่าง
แล้วอยู่ไกลๆเลยปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหน
<laughs> ปลาอยู่ไหน
ได้รอดแล้วนะ
ครับ
ตัวแรกเดี๋ยวรู้เลยปะ
ดูแล้วผมหลุดไปแล้วตะเกียบตัวแรก
โอ้โห จริงน่ะจะเรียกบังมานี่มันก็ต้องแบบว่า
อีกนิดเดียว นะต้องมีอะไรพิเศษหน่อย
ต้องซ้อมมาให้ปึ๊กก่อนนะ <laughs> โอ้โหโม้เลยกูได้
จัดไป เหมือนมีคนจะรอดเหมือนมีคนจะรอด
ไม่เจอปลาไซส์ เดี๋ยวหาไซส์ให้ไอเบียร์ไปกินหน่อย เบียร์ไม่ค่อยได้กินปลาใหญ่หรอก
ผมตกแต่ปลาเล็กมากเลยช่วงนี้
ประมาณนี้นะครับสบายใจแล้วรอดเลยนี้
อ่ะเดี๋ยวผมหาตัวก่อนแป๊บนึง โดนแล้วครับกัดแล้วครับไม่รู้อยู่เปล่า <laughs> เบียร์ปลาเล็ก
คอกเดียวกันเลยดีกว่า
นี่ครับ
นี่นะยังไม่ได้คัดเลยนะโอ้โหนี่คอกเดียวกันเลยนะ
ข้อเดียวกันเลย
เฮ้ยรอดแล้วล่ะ
รอแล้วรอแล้ว
โอ้สบายแล้ว
นี่นะครับปลาครับเนี่ยครับปลา เห็นหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้ถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยเล็กไป เล็กไปนะตัวนี้เดี๋ยวปล่อย ตัวนี้เล็กไปนะครับ ส่งให้ขย้ำซะนานเลย ปล่อยน้องไป รอแล้วตั้งท่ารอแล้วเราตีไม่ถึงนายหรอก เอาแล้วเจมเอาแล้ว อุ้ยอุ้ย มันยังคาบอยู่มันยังคาบอยู่มันยังคาบอยู่เลย
ผมจะได้ตี
มันคาบ
ก็เห็นแล้วไงผมจะได้ตี
แล้วถ้าส่งให้มันไปกว่านี้วัดไม่ได้ด้วย
มันติดนี่
เอ้ารอดกันหมดแล้ว
เชิญครับเด็ก เดือดร้อน
สุดยอด
สวัสดีครับ
ดีครับ
อ๋อนี่เดินมาดูปลาเหรอเนี่ย นี่ไอ้ก๊อฟ
ขอบคุณครับ
รอดแล้ว
รอดแล้ว
คือเมื่อกี้เรียกบังครับบังครับ
นี่ครับข้อดีของซิลตัวใหม่ ทางพี่กอฟเขาจะตัดเผื่อมาให้นะครับถ้าเกิดมันอาการเนี่ยอุบิเหตุฉีกอย่างเงี้ย เราก็ตัดทิ้งไปเลยครับ นี่ ยิงออกไปปุ๊บ แล้วก็จะเหลือ นี่ไอ้ตรงนี้ยังไม่ขาดก็ใช้ได้ใหม่ เสียบเลยครับแอคไม่เสียใช้กับเบ็ดเบอร์2นะ เบ็ดเบอร์2เบ็ดเบอร์1โอ้ตัวเล็กกัดดีกว่าพี่ก๊อฟ
ไปมานี่กันแค่นี้เหรอ
ใช่ครับเข้าไปข้างในดีกว่ามั้ง
ไอ้บางตีใกล้โลรออย่างนี้แหละ
ได้ครับผม <laughs>
เจมไม่รอดดิ
ยัง
เจมไม่รอดนะของเนี่ย
ไม่นับด้วยของเนี้ย ยังไม่ได้ตัวยังไม่นับ
ไม่นับตอนเช้าไม่ได้นะ
<laughs>
เริ่มต้นตรงนี้นะคิดบางเริ่มต้นตรงนี้นะ
เอาอุ้ยอันนี้มีไซส์อันนี้มีไซส์
เฮ้ยอยู่น้ำตื้นว่ะนะไม่บอกไม่โดนแม่งเอาเลยนะ
นั่นไง
เฮ้ยแม่งของจริงว่ะ เฮ้ย
มีไซส์ด้วย
ให้ดีดิผมยังอยู่ยันน้ำตื้นเลยนะ
นอนน้ำตื้นเฉยเลยอู้
เออใช้ดีด้วยนะ
บังรู้ยังรู้ยัง
<laughs> โอ้เอาคืนเลย
เฮ้ยแม่งของจริงว่ะใช้ดีด้วย
บังรู้ยัง
ปลาเล็กเจไม่ตกใช่ปะปลาเล็กเจไม่ตกใช่ปะ
ใช่ตกแต่ปลาไซส์ใหญ่อะ
อุ้ยแต่เกี่ยวแบบเงี่ยงเพดานนิดนึงเองอะ
เฮ้ยโอ้โหแม่งขึ้นยังน้ำตื้นเลยนะเมื่อกี้ผมก็ตีนะแต่ว่าผมไม่ได้ เข้าน้ำตื้นนะ
very good
Very good
เฮ้ย
เอา
สุดๆว่ะเฮ้ยรู้ละรู้ละ
เฟรมเข้าจับเฟรมหน่อย
นะ
เดี๋ยวแคปให้
รู้นะบางรู้ละ แต่รอดบางก็บายใจ
<laughs>
บังรู้ยังรู้ยัง
จับเฟรม
เฮ้ยแม่งขึ้นน้ำตื้นเลยนะ
โอเค
แต่ว่าจะเดินข้าม ทางข้ามคลอง
เข้าไปข้างในแล้ว โคตรไว เอาดิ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  มันจะเห็นเหยื่อเพราะว่าที่มันอย่างขุ่น
อาศัยตกมันไป
ไหน โอ้ยเสียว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  ชนชนชน
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย โอ้หายเฮ้ย
เฮ้ยอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จะไปไหน
ห่างปลากู เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยยังไม่ถึงคมเบ็ด
<laughs>
ยัง
ตัวโคตรเล็กอะ
ยัง บังรู้ยัง
โอ้โหทำ เฮ้ยแม่งเจแม่งของจริงว่ะเฮ้ย นี่โอ้โหแค่นี้แม่งได้ดูดิ ตกเด็กมันถูกก็ล่ะ
ทางผม
ส่งมันส่งจนให้ถึงเบ็ดอะ กัดเหรอบ้าง กัดเหรอ
เห็นมันลอยหัวตัวเล็ก เออถ้าตัวแบบเล็กๆเลยอยู่คลองหินเนี่ย เอาเข้าไปสู้กัน เฮ้ยนี่มันใหญ่กว่าเจมหน่อยหนึ่งเนี่ยเล็กไม่ทันนะ
อื้อหือ
โอ้ดูเดี๋ยวมือยังไม่เต็มเลยนะ
ได้อีกแล้ว เรียบร้อย
โอ้เดี๋ยวหาปลาใหญ่นะ เจมเอาเนี่ย ไม่เอาใช่ไหมเล็กเกินเนี่ย
ตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่5ครับ
โอ้เรียบร้อยเลยครับ เรายังขาดเลยครับตะกี้ เมื่อเช้าผมวัดปลาแบบไอ้นี่ไปนะไม่ได้ระวังสาย
ตั้งหลายตัว รู้ไหมมั่ง
โอ้ให้พี่ก๊อฟถ่ายดิ ต่อสายก่อนจะได้ไปต่อ
แล้วกูตีกันตั้งนานกับบัง
อย่าเหลียวบางปกมาได้ไม่เป็นเจม
โดนคืนแล้วเว้ย พี่นะ
เจมปลดปลายบางหน่อย เพราะว่าเจมหมานสุดอย่างนั้นใช่ปะ
นี่บางเอาอีกแล้วตัวที่สอง
ปลาใหญ่ เฮ้ยตัวปลาใหญ่ตัวปลาใหญ่เจมนี่ตัวเท่านี้
เอ้ยตัวที่สามใช่ไหมบาง
ตัวนี้ใหญ่กว่ามั้งนะ
อุ้ยเดี๋ยว
ตัวนี้น่าใหญ่กว่าที่เจมได้ตัวนั้นนะ
ทำไมกูโดนวะ
<laughs>
มาเลย
โอ้โห
โอ้
หนัก
ย เอาบังมาถ่ายรูปเหรอ
ปลาเยอะแล้วมันไม่ค่อยแตกลูกเท่าไหร่
โดนคืนเฉยเลยกู
สัตว์เอ้ยกูจะรอดซะหน่อยไม่รอดแล้วไอ้เหี้ย
บังมาฝนตกอีกแก ดูดิ
บางมากับฝน
นี่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ตีเลยนะตอนที่เดินมาจ้ะ เพราะว่าเราจอดตรงนี้ใช่ปะแล้วเราขึ้นตรงนี้
ใช่ครับ
โอ้โห งานใหญ่แล้วว่ะเจมส์
จานเจมส์
โชว์ดิ สัตว์เข้าไปได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย มันไม่ได้อยู่บนโคกเฮ้ย โอ้โห
เท่าไหร่2 แต้ม
รถมารถมารถมา
แต่ไซส์นี้อ่ะ โอ้ก๊อฟก็เฝ้าตกแต่ไซส์นี้แหละ เห็นนะก๊อฟในชีวิตผมมีไซส์นี้ไซส์นี้นะ
<laughs> โอ้นี่อาจารย์ ฝั่งเนี้ยเด็ด
ยังดิ
โอ้ ฝนมาเว้ย สวยรอดแล้ว เฮ้ยนี่กล้องอยู่นี่มากล้องนี้ก่อน
เอานี่ก่อนนะหลุด
ได้แล้วได้แล้ว <laughs> เอาไซส์ดีด้วยละเอา
ไอ้ปลาตกไงวะ
โอ้ยเจโดนไซส์อ้วนว่ะเฮ้ย อุ้ยหัวยังอ้วน ตัวบวมด้วย
ไม่รู้กินอะไรเข้าไป
นี่คนนะ โอ้นี่ปลาใหญ่จริงนะตัวนี้
นี่ยืนแทงอยู่หน้าบังเลยเนี่ย
สวยเลย
ต่อหน้ากล้องเลยเนี่ย
<laughs> นี่สวยงาม ใช้ได้
เหี้ยเลยอ่ะ ไม่งั้นมุดอย่างเดียวอ่ะ
ดีดิตรงนี้สายไฟแม่งเยอะให้แม่งมุดดีกว่า ฮะ
ในรูใช่ไหม นั่นแหละมันกัดผมไปทีนึงแล้วในรู จริงๆ
ใหญ่เลยนะ
เราใส่
นี่
ไซส์ดีนะ
ถัง
เพราะว่าในรูอ่ะ
เจ้ยจะดิ้นจะดิ้นจะดิ้น
ในรูที่แรกมันมีผักตบอยู่กอหนึ่ง
อ๋อ
แล้วผมตีเข้าไปแล้วผมโดนกัด
สีดำ
ลง
กระชาก
โอ้สีเข้ม
เปลี่ยนเป็นสีเข้มแม่งลงน้ำปุ๊บแม่งป๊อก ตกจากไอ้นี่นะ
ลายสวยด้วยนะนี่
คือเราต้องทำสีดำใช่ไหมไม่ได้ฉีดเลยเนี่ยมีแต่สีขาวกับสีเลมอน
เดี๋ยวนะก็คือ
ปลาใหญ่กระโดด
โอ้ย โอ้ปลามันตัวใหญ่ตลอดเลยว่ะ
ขาวกัน
แล้วในรูอ่ะผมยืนย้ำอยู่
เดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดด
ชอบบังอ่ะ <laughs> เวลาบังไอ้
ตั้งนานแล้ว ตอนเรือมาไงเ
เวลาบังไอ้นี่อะเรือ
เออ
รือวิ่งผ่าน
จะตกยังไงให้ได้ปลาเล็กอ่ะนะก๊อฟ
ก็เนอะต้องตกแบบผมเนี่ยบังแต่มันยากนะ
ยากเนอะ
มันยากนะ
ผมกำลังพยายามฝึกอยู่จะตกให้ได้ปลาเล็กอ่ะ
เพราะว่าเหยื่อมันใหญ่กว่าปากมันต้องรอมันขยอกอีก
แต่มันไม่ได้อ่ะ โอ้นี่ฉาคนตกปลาเล็กเหมือนกันนะ
เยอะ ไป
น้ำตาลไปไหนวะ
แล้วตาเดินไปนู่นแล้ว
อุ้ยปลาหัวโต
หาถุงเลย
เอานะจะโตจะแป๊บ
หาถุงใส่
กินไม่ทันเฉย
แหมกลัวเราเช็คสายรีบวัดเลยอะ
อยู่นี้แม่งเนี่ยเริ่มเย็นเริ่มเอาแล้วนะ
เริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว โอ้ ตัวนี้ไม่ได้ถ่ายอ่ะ
พยายามเดินเดินเดิน
ฮะไม่วัดตัวนี้ปล่อยครับ นี่ครับ3แต้มลืมกดตอนวัดป่านะ แต่ก็ได้ตัวก็ถือว่าโอเคแล้ว
หาถุงไม่เจอ
หรือจะเก็บอ่ะจะได้ไม่ปล่อย
เก็บ
โอเค เก็บนะครับน้องเจมบอกเก็บ
โอ้มันจะปล่อยลงแห่งคักแห่งแน่เสาไฟไหม้บ้านเอาน้ำเนี่ยหดตอนนี้
หืม ว่ายย้อน เอ้าคายไปแล้ว เจมส์ช่วยหน่อยได้ปลาว่ะ ได้ปลา ตีทั้งวันไม่ฟู่มาฟู่เลยตอนนี้เนี่ย แล้วดูตัว
เข้าตา
ขยันเอาจริงเลยไซส์นี้
เข้าตาตัวที่แปะมาแล้วจ้ะ
ถ้าที่นี่ต้อง10นะถ้า9ก็เสมอพี่นะ แต้มที่4โอ้ไม่ได้กดถ่ายคลิปอีกแล้วลืม ก็ยังดี ก็ยังได้นะครับนี่นะอีซิวตาหวานสีขาว เอสมาลัว ต้องโดนกันหน่อยแล้ว เกมครับถุงเลยครับ
ไปลูก
ก็หลุดจากของหมู่บ้านนักกีฬามาก็มาปิด เดี๋ยวมาปิดคลิปกันที่นี่นะครับก็มีเวลาอีกสัก ครึ่งชั่วโมง ก็พอ เดินกันอีกแค่ครึ่งชั่วโมงก็กำลังดีครับ น้าตาลเหรอ น้าตาลได้แล้ว นี่ก็กัดแล้วนะครับ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว พี่ก๊อฟ ตัวที่5มาจนได้นะหาตั้งนาน <laughs>
นี่ครับ ซิวตาหวาน
อีกแล้วครับท่าน
อร่อยของหวานป้าคองจริงๆ
ตัวนี้ปล่อยได้
ปล่อยไม่ได้กับป้าเกื้อ
อะไรอ้าวเจมส์ เขาก็มีกันหมดนะเนี่ยเอ้ยเขาก็มีกันหมดอะปลาตรงเนี้ย
38มันส่งไม่ผ่านเราต้อง18ใช่ไหม
ต้องหนึ่งไป
เอ้ย
ไซส์พอกันหมดอะ
คอกเดียวกันไหนคอกเดียวกันไหม
ของเดียวกัน
คอกเดียวกันหมดเลยนะเนี่ย นะ
ไปละกลับละ
ไปตัวที่ 5 พอแล้ว
ไปซื้อกับข้าวอีกแล้ว แม่ง คิดไว้ไม่มีผิด ถึงเวลาปุ๊บกับข้าวต้องมา
ฝนมาครับ อีกสักคนละตัวก็พอแล้ว
อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวให้ดูก่อนช็อตครับผมกัดแล้วดู
ไปด้วยวิ่งด้วยดูวิ่งด้วย
โอเค ไปที่เหลือครับผม นะ ตามนี้ครับผม
มาทั้งปลาทั้งถุงเลย
ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ แล้วเนี่ย
สวัสดีครับ <laughs> ก็วันนี้ครับผม เล่นกันล่ากันเย็นเลยครับจะ5 โมงแล้วก็มีแต้มปิดมานะตัวหนึ่ง แต้มที่6นะครับผมก็เดินแต่9 โมง 8-9 โมงได้ครับประมาณนั้น ก็นี่ บังแอบ
ปลาใหญ่ตกง่าย
ไปปลาเล็กตกยากกว่า
ตาล่ะมาไกลซะด้วย <laughs> มาไกลซะด้วย
ได้3 ตัวรอบที่แล้วก็3 ตัว
รอบที่3
รอบที่3 6แล้ว
ทีนี้ก็โดนกัน
ถ้วนบางนับไม่ถ้วนนับไม่ได้เยอะ เยอะเกิน
ที่หลุดใช่หรอบัง <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้
อยู่บ้านนี่ตัวเดียวเข้าบ้านนอน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย